เดี๋ยวจะสาธิตการส่งภาพระหว่าง เครื่องที่ใช้ iOS นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองส่งภาพ จาก iPhone ไปหา iPad ทั้งสองเครื่องเป็น iOS 7 ผมจะส่งภาพโดยใช้ Airdrop เริ่มต้นก็คือเปิดภาพขึ้นมา นี่คือภาพที่ผมจะส่งไป ก็กดเมนูตรงนี้ แล้วก็ เลือกภาพ จะลองส่งไปสัก3ภาพ 3 เลือกภาพแล้ว คนที่จะรับ ต้องเปิด Airdrop ด้วยนะ ถึงจะรับภาพได้ เราจะใช้ iPad รับภาพจาก iPhone เปิด Control Center ขึ้นมาก่อน แล้วก็กดเปิด Airdrop หลังจากที่เปิดแล้วสักพักจะมี ไอคอนผู้ใช้ขึ้นมา ก็เลือกกดส่ง กด ไปที่ไอคอนคน แล้วก็จะมีภาพโผล่ขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่ง ที่เปิด Airdrop ไว้ ก็กดตอบรับ ได้แล้วครับ คือการใช้ Airdrop ส่ง นี่ภาพที่ส่งมา โอเค เรียบร้อยครับ